ที่แนมภาคนะ มาเลย ไม่กล้า โอ้ยไม่กล้า
ปึ๊บได้อยู่ครับ
ข้าลวด
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยขาดเบิด
ว่ามันร้อยรอบแล้วบ่หมุนอยู่นี่
สักรอบผม
หมุนขึ้นในแม่ที่ไปทางเดียวดิ
ย้ายที่เขาไง เขาดีแล้ว ไปชุ่มน้ำไปนู้น
มาแล้วมาแล้วบุญอ่ะโอ้ยมีแต่ปากกาไว้ต่อยพี่น้อง
อ่าได้ โอ้ย
เออปีนขึ้นในแหมมันไปทางเดียวเด้ ไม่แล้วครับโอ้ยส่วนเอาส่วนเอาเลย
เยอะอะไรปลาขาวค่ะ อันนี้สิบบาท ปลา เนี่ยค่ะข้าเขาเห็นมาสื่อ หายากขึ้น จะเอาด้วยมัน ได้แล้วปลาขาว ได้ได้ ว่าแบบนั้น
อีกละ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 ไม่อีกละไม่อีกละ โอ้ย
อืม เนี่ย ต้องดู
จึ๊บนานมาแล้วพี่น้องบื้อบาทนี้
โอ้ยไงได้
นี่ตั้งแต่ปากกาอ้อยต่อยครับ
มันละลูก
<laughs>
เนาะ ข้าวหลายพัน
โอ้บ่ได้กลัวเด้อปากกา
ข้าวหลายพัน กลัวบ่ได้ปากกาบ่ได้กลัว ว่าเขาเจ้า เนี่ยนะ ไม่ไม่เข้าใจว่ามันมันเดียวแต่มันถึงเรื่องมันถึงหลักไม่ตรงไว้อยู่มาได้นะเออเข้าใจ
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
บอกว่าเข้าใจได้เถอะเฮ้ยเข้าใจอยู่ว่าตักเอาได้อยู่
ตักเอาตักเอาเลย
เจ้านั่งหลาย แล้วก็ได้จักสูบเขาก็รู้สึกว่าเราหาตัวอยู่
หมุนติ้วติ้วอยู่นี่แหละ
แม่
ใกล้จะดอกมันน้ำว่าเลิกดอกว่าเป็นอันตรายนะตอนนี้หงายทุกวันลงแหวนเด้
แต่ว่าเราไม่เข้าใจ
น้ำบ่ไหลคือบางที่ผ่านมานะครับวันนี้
เอาหัวนอกก็เรียก โอ้ ตัวนี้
อ่า
สามตัว
ดอกนี้เม็ดแล้ว ดอกหน้าเอาไหม
อ๋อปลาก็คือว่าปลาปลาปลาได้ความมือใส่ปลา